ปัญหาสิทธิมนุษยชน ในประเทศไทยมีปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่สำคัญดังนี้ 1. ปัญหาการละเมิดสิทธิของเด็ก เช่น การใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวต่อเด็ก การล่วงละเมิดทางเพศในเด็กและเยาวชน การใช้วาจาทำร้ายและประจานเด็กภายในสถานศึกษา การเพิกเฉยต่อการกระทำอันรุนแรงในเด็กและเยาวชน 2. ปัญหาการละเมิดสิทธิสตรี การใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงภายในครอบครัว ความเหลื่อมล้ำในการสมัครงานของผู้หญิงในสังคมไทยเป็นต้น 3. ปัญหาการละเมิดสิทธิแรงงานในสังคมไทย การถูกเอารัดเอาเปรียบโดยนายจ้างของแรงงานทั้งไทยและต่างด้าว 4. การเลือกปฏิบัติต่อผู้พิการในสังคมไทย 5. ปัญหาการละเมิดสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่า ถูกกีดกันจากการได้รับสิทธิต่างๆในฐานะพลเมืองของประเทศ 6. การละเมิดสิทธิโดยเจ้าหน้าที่รัฐในกระบวนการยุติธรรม การใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่รัฐในกระบวนการทางกฎหมายเป็นต้น จากการรายงานของสถานทูตสหรัฐพบว่าในปี 2563 นั้น ประเทศไทยเผชิญปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเจ้าหน้าที่รัฐหลายรูปแบบ เช่นการอุ้มหายของนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวกะเหรี่ยง การกระทำต่อผู้ต้องหาด้วยความรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ การจัดการด้านสุขอนามัยในเรือนจำที่แออัด